กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะเป็นเมืองหลวงชั้นนำของโลกค่ะ หลังจากปี หนึ่งพันแปดร้อย นะคะลอนดอนถูกขนานนามว่าเป็นเมืองชั้นนำด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้เราพาทุกคนย้อนกลับไปดูจากอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ เส้นทางการเดินทางมาอย่างยาวนาน การพัฒนาเมืองผู้คนควบคู่ไปกับวิทยาศาสตร์ ซึ่งผลักดันให้เมืองหลวงแห่งนี้นะคะเป็นเมืองชั้นนำของโลก ในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ผู้คนในลอนดอนได้เรียนรู้เกี่ยวกับ mechanic เครื่องจักรกล กลไกต่างๆ กรุงลอนดอนเช่นเดียวกับเมืองอื่นๆในยุโรป ได้สร้างโครงสร้างพื้นฐาน เริ่มมีการขนส่งทางน้ำและการสื่อสารที่ล้ำสมัย ซึ่งความก้าวหน้าของความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ในยุคนั้น ผลักดันให้ลอนดอนกลายเป็นเมืองชั้นนำของยุโรป จากศตวรรษที่ สิบแปด จนถึงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทุกวันนี้ เมืองและการพัฒนาก้าวหน้า แล้วโอกาสในการเข้าถึงองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์นั้น ก้าวหน้าเท่าเทียมกันหรือไม่ สหราชอาณาจักรนะคะเป็นกลุ่มประเทศที่มีความก้าวหน้าด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนนะคะ วิทยาศาสตร์ แล้วก็องค์ความรู้ต่างๆกับประเทศอื่นๆนะคะ ซึ่งอังกฤษเนี่ยเขามีตำแหน่งพิเศษขึ้นมาตำแหน่งหนึ่งเลยค่ะ น่าสนใจมากๆก็คือ ซี เอส เอ หรือว่า Chief Scientific Advisor ค่ะ เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ใช้วิทยาศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาต่างๆค่ะพูดถึงสัดส่วนนักวิทยาศาสตร์หญิงนะคะ อยากให้คุณผู้ชมลองบอกชื่อนักวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะ มาสัก สองสาม คน เชื่อว่าหลายคนอาจจะครุ่นคิดนิดนึงนะคะ เพราะว่าชื่อส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ชายหมดเลยใช่ไหมคะ ที่ผุดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะ เซอร์ไอแซคนิวตันต่างๆค่ะ นี่แหละค่ะ คือชี้ให้เห็นถึงปัญหาว่าจริงๆแล้วเนี่ยสัดส่วนนักวิทยาศาสตร์หญิงกับนักวิทยาศาสตร์ชายเนี่ยยังคงห่างกันอยู่มาก ซึ่งสหราชอาณาจักรได้ผลักดันประเด็นนี้ค่ะ ต้องการที่จะปั้นนะคะนักวิทยาศาสตร์หญิงให้เข้ามาทำงานในแวดวงวิทยาศาสตร์ได้เทียบเท่ากับนักวิทยาศาสตร์ชายค่ะ หากพูดถึงนักวิทยาศาสตร์หญิง แล้วก็นักค้นคว้าวิจัยชาวอังกฤษซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่พูดถึงเธอคนนี้ไม่ได้เลยค่ะ Mary Anning ตอนเด็กๆนะคะ ถ้าเกิดใครเคยเรียนภาษาอังกฤษอาจจะเคยฝึก tongue twister หรือว่าประโยคที่ทำให้ลิ้นพันกันเพื่อฝึกพูดให้ชัดขึ้นนะคะ ประโยคนี้เลยค่ะ She sells seashell by the seashore. She sells seashell by the seashore หรือว่าแปลว่าเธอขายหอยอยู่ริมฝั่งค่ะ เขาบอกว่าประโยคนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจากการเรียก Mary Anning นะคะ หลังจากที่เธอเดินไปค้นหาฟอสซิลอยู่ริมฝั่งนั่นเองค่ะ นอกจาก Mary Anning แล้วนะคะ ก็ยังมี Ada Lovelace นะคะ ซึ่งเธอได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักโปรแกรมเมอร์คนแรกๆของโลกค่ะ จากอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ดิฉันได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณชาร์ลอต วัตส์ค่ะ นักวิทยาศาสตร์หญิงระดับสูงของอังกฤษนะคะ ซึ่งเธอได้พูดเกี่ยวกับเพศหญิงในแวดวงวิทยาศาสตร์ได้อย่างน่าสนใจ พร้อมกับระบุค่ะว่าคำที่เราอาจจะคุ้นหูก็คือ women can't do math นะคะ หรือว่าผู้หญิงไม่สามารถคิดเลขได้นั้นไม่เป็นความจริงค่ะ และปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์หญิงของสหราชอาณาจักรต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างไรบ้าง
Are there any challenge for you as a woman who work in this kind of field?
And we need wider aspects of diversity as well, right? I mean, it's really important if we are going to advance science that we have women involved in all aspects of science.
Mm.
I, it, it didn't feel like a barrier to me, but I know it is a barrier to some women.
Right. Okay.
Um, and I really do need senior women in science, I think, to be role models.
And do you have any message for women who want to pursue the career in science?
I guess three things. One is it's a brilliant career. It's a really exciting career. So, you know, if you like science, if you're interested in science, go for it. And it's where there are so many opportunities, an increasing number of opportunities. Mm. So I think the first is just one of encouragement. I think the second is just don't be put off by any statements or, <laughs> you know, the sort of negatives of, oh, women can't do science or anything like that. They're just complete myths. And then the third is um, just a, a wider advice I say to anybody is just follow what really excites you and interests you.
Mm.
And science is really exciting and interesting. So if you are a, a, a woman, if you're at school and a female and you're really enjoying this, then just follow your heart, follow your passions.